ทหารเขมรต้านทานไม่ไหวอีกแล้วครับ โดนเรื่อยๆ ตอนนี้ครับทหารไทยเนี่ยบุกไปยึดคืนพื้นที่บริเวณฐานตาม็อกนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหมีทหารเขมรอยู่เยอะแยะเลย ตอนนี้ครับทหารไทยเนี่ยเข้าไปถึงนี่ก็คือมีป้ายนะครับ มีป้ายอยู่หน้าฐาน ทหารไทยแบบจะลงเอามือไปดันก็จะกระไรอยู่นะ ก็เลยขับรถไปบุกเสานี่คือเอเอตึบ ตอนนี้ฐานตาม็อกถูกยึดคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบนะ สำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวที่ชายแดน หรืออยากช่วยหาของกับผม หรืออยากจะติดตามข่าวผมนะ ท่านก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าติดตามก็จะเห็นคลิปผม ถ้าไม่กดติดตามไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูเรื่อยๆ ที่ไหนอ่อนแอก็แพ้ไป กดติดตามไว้ครับ